เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งต้นดอกมันปาจ้ะ เดี๋ยวย่างไปนะ อยู่สวน อันนี้ก็คือสวนปาล์ม แล้วก็สวนยางปนกัน ก็สิมีต้นดอกมันปา ผู้ใดเคยเห็นดอกมันปาแหน่ โอ้ย หอม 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 อุ๊ย ดอกนี้สวย สวยมาก ดมเป็นเจ้าของไว้เบิดละ อย่ามาดมนะใครกะ หอมมาก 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 เดี๋ยวจะเก็บเอาไปด้วย หานกยังอะ อันนี้เก็บ เดี๋ยวหันกล้อง เก็บตรงนี้ไปนั่ง อุ้ย หอมจัง อันนี้ดอกมันปา ภาษาไทยก็เอิ้นดอกกันเกรานี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ คิดว่าดอกกันเกรา โอ้ย สวยงาม มันหล่นค่อนข้างหลายนะคะ หอมมาก หอมเย็น อื้อหือ หอม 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 บ่อยากเก็บ อยากให้มันบานอยู่เทิงต้นมันจั่งหอม โอ้ย มีอีกเยอะอยู่นะเนี่ย กำลังจะบาน ถ้าปกติถ้าเห็นดอกอันนี้ก็คือจะคิดฮอดหน้าสงกรานต์เนาะ หน้าสงกรานต์ ต้นเพิ่นจะเป็นต้นประมาณนี้เหรอ อยู่ในป่า อู้ เห็ดอะไร เห็ดหลินจือ สมัยตะกี้นี่ ดอกมันปานี่สิออกยามสิไปสรงพระเนาะ ออกฤดู ยามอีหยังก็ ยามสงกรานต์ อุ้ย หอมอะ หอมอีหลี หอมเย็น หอมเย็น หอมเย็นชื่นใจ เอาแค่นี้แหละ มันก็จะร่วงตลอดเวลานะ อันนี้ดอกจูม จูมจูมจ้า พาเบิ่งสวนก่อนไปกินข้าวงาย ข้าวเช้า ผู้ถ่ากะถ่า ผู้เอื้อยกะเอื้อย ฉันนี่ละจ้าเอื้อย ไม่ฟ้าวกับใครเลย หอมจ้าหอม หอมมาก อยู่ข้างสวนจ้ะ มาหาสองรอบแล้วจ้ะ เพิ่งเห็น ดอกมันข้างบน ข้างบนก็หลาย สวยงาม หอมด้วย หอมมาก ผู้ใดอยู่ไกลบ้านขึ้นแล้ว เห็นแล้วขึ้นฮอดบ้านบ่ อ๋อ อันนี้มันกำลังแบบ อันนี้ถ้าเป็นดอกที่มันบานนี่มันก็จะสีอ่อนๆแบบเนี้ยค่ะ อ่อนๆ เฒ่ามาก <laughs> เฒ่ามาก ก็สิเป็นสีเข้มๆ แต่ก่อนมักสีเข้มๆ เพราะว่าเอาไปห้อยเนาะ ยามมันสงกรานต์จั่งซี้นะคะ เอาไปห้อย เอาไปห้อยคล้องคอ เอาไปห้อย เวลาไปวัด นุ่งเสื้อลายๆ ปะแป้ง ก็เอาขันใส่น้ำหอม ใส่หัวน้ำ บ่แม่นหัวน้ำหอมเด้ ว่านหอม แล้วก็ฝนใส่น้ำ แล้วก็ไปสรงพระเนาะ เพิ่งสังเกตว่า <laughs> ดอกที่เจ้าของมักน่ะ สีส้มๆนี่ มันคือดอกที่แก่แล้ว ดอกที่มันสวยงามจริงๆแล้วก็คืออยู่ตรงนี้ เพิ่งบาน เพิ่งบาน สวยงาม มันหอม มันหอมต่างกัน อันใหม่ๆน่ะมันหอม หอมแบบ หอมเย็นอะ น้ำหอมก็คงจะเฮ็ดบ่ได้แบบนี้หรอก อันนี้ก็ดม อันนี้ก็ดม ดมเผื่อนะจ๊ะ อันนี้หอมแบบ หอมที่มันบานอะบานใหม่ๆนะคะ หอมแบบเนี้ย หอมกว่า ใช่ กลิ่นมันจะชัดเจน อันนี้จะ แบบ จางๆแล้ว ต้องดมทุกต้นนะไอ้ทั้งต้นไหมเนี่ย ถึงจะรู้ว่ามันหอมมากขนาดไหน หอมเนี่ย หอมมาก เบิ่งแต่ดอกมันปา สะโอ้ เด้ ดอกเป็นพวงเป็นย่อยอะหอมจัง เอาไว้นี่แหละ ค่อยๆมาดมเอา เก็บไปก็ไม่หอมไง มันก็จะเหี่ยวก็จะร่วง เว้าแล้วกะ เก็บเพิ่มอีก เอาส่ำนี้ละจ้า บ่เอาหลาย บ่มักหลายปานใด อันนี้ก็สวนปาล์ม ตรงร่องนี่ อ๋อ ร่องรอยอาไม้มากรีดยาง เอ้า ไปบ่ได้ เพิ่นกรีดยางไว้จ้ะ แถวนี้ ต้นคือสิบ่อันนั้นปานใด อ๋อ ก็สวน ต้นยาง ต้นบ่ค่อยงามน้ำท่วมแถวนี้ โอ้โห ดูข้างบนนั่นสิ ย้อยยำๆ จ้า อันนี้กะเป็นคลิปที่นำมาฝากนะคะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านกะ เบิ่งคลิปไปก่อนเด้อ โควิดซาจั่งมาบ้าน มันยากคักยากแน่ มาบ้านนี่ อันนี้ เดี๋ยวสิดม <laughs> เดี๋ยวสิฝาก เดี๋ยวสิเผื่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์นะคะ อันตอนนี้ช่วงนี้ก็คือ ช่วงซีรีส์ไทบ้านห้วยกะเหลืองนะคะ เพราะว่าอยู่แถวอยู่ห้วยกะเหลือง ก็เลยต้องเฮ็ดซีรีส์แบบนี้ ถ้าผู้ใดมัก กะ อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อ คนไทบ้านเฮานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ